สวัสดีท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ วันนี้ขอเสนอตอนแม่ม่ายใจถึง แน่นอนครับขึ้นชื่อว่าแม่ม่ายหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นผู้หญิงใจง่ายและ เป็นผู้หญิงที่ไม่ค่อยสงวนตัว แต่หลายครั้งนั้นนะฮะไม่จำเป็นต้องเป็นแม่ม่ายก็ ผู้หญิงสมัยนี้ไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงนั้น เรื่องเซ็กถือว่าเป็นเรื่องปกติของสังคมโลกนี้ไปแล้วนะครับ ในคลิปวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ของแม่ม่ายมาให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน โดยคลิปนี้นะครับเป็นของแม่ม่ายคนนั้น คนที่เขียนจดหมาย ไว้ในเว็บไซต์แห่งหนึ่งที่ผมได้ไปอ่านนะครับ ถือว่าเธอเป็นแม่ม่ายที่ใจถึง กว่าจะเจอคนที่เธอรักและคนที่รักเธอนั้นมันไม่ง่ายครับ ไปเริ่มกันเลยครับ หลังจากที่เธอนั้นแต่งงานครั้งแรกอยู่กับสามีโดยมีลูกด้วยกันถึง2คน และอยู่ๆวันหนึ่งสามีของเธอนั้นได้ไปมีผู้หญิงคนอื่น หลังจากที่เธอจับได้ว่าสามีของเธอนั้น มีผู้หญิงอื่นเธอจึง เลิกกับสามีและอยู่กับลูก3คนในบ้านโดยเธอเป็นคนหาเลี้ยงลูก ด้วยตัวเอง แต่สามีก็นานๆทีจะมาหาลูกเพื่อที่จะมาเที่ยวหาลูกมาเยี่ยมลูก และเธออยู่ โดยที่ไม่มีใครมาถึง2ปี วันนั้นเธอได้คุยกับผู้ชายคนหนึ่ง ถือว่าเป็นคนแถวบ้าน ตำบลเดียวกัน และคุยกันถึง 5-6 เดือนและเธอก็แต่งงานใหม่กับผู้ชายคนนั้น โดยอยู่ด้วยกันถึง2เดือนและผู้ชายคนนั้นก็ไปมีคนอื่น ไปมีคนใหม่โดยที่เธอนั้นไม่รู้เลย หลังจาก 4-5 เดือนผ่านไป ผู้หญิงเขาก็จับได้ว่า เธอนั้นไปมีคนอื่นเธอจึงเลิกกับผู้ชายคนนั้นสามีใหม่เธอ เป็นการเลิกกับสามีครั้งที่2ไปแล้วและเธอก็อยู่ด้วย กับลูกถึง3คน โดยไม่มีใครโดยอยู่เป็นโสดถึงอีก2ปีและเธอก็มีสามีใหม่ แน่นอนครับว่าครั้งที่3ถือว่าหลายคนน้อยคนมากนักที่จะแต่งงานถึง3รอบ และ บางคนก็มีบ้าน และเธอนั้นได้แต่งงานใหม่อีกครั้งในหลังจากเลิกกับสามีคนที่2โดยเธอคนนั้น เป็นคนต่างจังหวัดและอยู่ด้วยกัน6เดือน ผู้ชายคนนั้นก็ไปมี ภรรยาน้อย ถือว่าเป็นโชคชะตาของเธอเลยที่สามีแต่ละคนนั้น ไปมีเมียน้อยทุกคนจนเธอคิดว่า เธอนั้นอาภัพรักแน่นอนชาตินี้และเธอไม่มีสามี อีก5ปีโดยเธอนั้นคิดไปคิดมาว่า ชาตินี้คนไม่มีแล้วล่ะ คนที่จะรักเธอจริง ครับ หลังจากที่เธอเลิกกับสามีคนแรกผ่านไปถึง9ปี ลูกของเธอก็โตเป็นหนุ่มแล้ว และเธอก็อายุ39ปี ตอนนั้นเธอก็รู้สึกว่าชาตินี้อาจจะหารักแท้ไม่เจอละ ถือว่าเธอแต่งงานไป3รอบ แล้วเธอก็ พยายามที่จะอยู่คนเดียวให้ได้ อยู่แล้ววันนั้น เธอก็ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งที่ถูกชะตากับเธอมาก และผู้ชายคนนั้นอายุน้อยกว่าเธอ2ปี ผู้ชายคนนั้นก็มาชอบเธอจีบเธอ อยู่ประมาณ 5-6 เดือน และเธอก็ได้เป็นแฟนกัน คบกันอีก5เดือน จึงถึงแต่งงานกัน พอแต่งงานไป ไม่นานนะ อยู่ด้วยกัน1ปี แต่ยังไม่มีลูก เธอกลัวว่าจะเจอเหมือน อดีตที่ผ่านมา เธอก็เลยยังไม่มีลูกกับผู้ชายคนนั้น และผู้ชายคนนั้นก็ไปมีแฟนใหม่อีกครั้ง ถือว่าเป็นครั้งที่4ที่เธอแต่งงานไปแล้ว และ สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจที่จะไม่มีใครอีก อยู่แบบนี้จนถึงอายุ 49 เป็นเวลาผ่านไป10ปีที่เธอแต่งงานครั้งที่4 แน่นอนครับว่าหลายคนก็ต้องกลัวใช่ไหมครับ ว่าทำไมแต่งงานไปถึงหลายรอบ แต่ยังไม่เคยเจอคนที่รักเธอจริง โดยที่เธอนั้นไม่ใช่เป็นคนเลิกกับเขา แต่เธอเป็นคนที่ออกมาจากชีวิตเขา เพราะว่าผู้ชายเขานั้นไปมีคนอื่น ถือว่าไม่ได้เลิกกับเขานะครับ ถือว่าเขานั้นไปมีคนอื่น โดยที่ไม่ลาดลาวแล้ว เราออกมาเราก็ไม่ถือว่าเราผิดนะครับ และ เป็นเวลาที่เธอนั้นห่าง จากชีวิตคู่มา10ปีเต็ม ตอนนั้นเธอไปบวชชีถึง5ปีนะครับ และลูกของเธอก็โตเป็นสาวเป็นหนุ่มแล้วก็ไม่มีครอบครัวกันแล้ว เธอจึงไปบวชชีออกมา และเธอก็เจอผู้ชายคนหนึ่ง โดยที่มาจีบเธอนั้น ผู้ชายคนนั้นอายุเท่าๆกับเธอเลย อายุ 49 จีบเธออยู่เป็นปีและไม่ติด และผู้ชายคนนั้นก็พยายามที่จะจีบเธอให้ได้ และเป็นปีที่สอง โดยที่เธอนั้นไม่เคยตอบ ไม่เคยพูดถึงเกี่ยวกับเป็นแฟนกัน แต่ว่าผู้ชายคนนั้นเคยขอเธอเป็นแฟนหลายครั้งนะ แต่เธอก็พยายามที่จะ ไม่ตอบเป็นแฟนกับเธอ และ เธอก็ คุยกันตามปกติเป็นเพื่อนกันหรือคนรู้จักกันเฉยๆเวลาผ่านไป2 ปีขึ้น เธอก็เลยเห็นว่าผู้ชายคนนี้ทะเยอทะยานที่จะจีบเธอพยายามที่จะจีบเธอให้ได้ และเธอก็เลยคิดว่าผู้ชายคนนี้อาจจะรักเธอจริง แต่พอกลับมาคิดอีกทีก็กลัวรู้สึกกลัว เพราะว่าผู้ชายคนนั้นมันก็ หน้าตาพอใช้ได้แต่ตัวเองนั้นก็อ้วนก็เลยรู้สึกกลัวแต่ก็ยังไม่ได้ตอบตกลงเวลาผ่านไปไม่นานนะ ผู้ชายคนนั้นตามจีบเธอถึง3 ปีนะครับ โดยที่ เธอนั้นไม่เคยบอกรักไม่เคยบอกเป็นแฟน แต่ผู้ชายคนนั้นก็ไม่คิดที่จะท้อ แล้วเวลาผ่านไป3 ปี 3 เดือน ผู้ชายคนนั้นก็บอกว่า ทำไมเธอถึงใจแข็งมากนะ ทำไมเธอถึงไม่เคยคิดที่จะต่อตกลงกับเราเลยเหรอ นี่เราตามจีบเธอมาตั้ง3 ปีแล้วนะและอายุของเราก็52แล้วนะ ไม่รู้สิว่าเธอคิดยังไงแต่ผมก็ ไม่รู้แหละอันนี้ตั้ง3 ปีกว่าแล้วผมก็ พยายามหมดแล้วในชีวิต ครับแน่นอนหลังจากที่เธอได้ยินแบบนั้นเธอก็ รู้สึกสงสารผู้ชายคนนั้นแต่เธอก็ยังไม่ได้ตอบตกลงนะครับ และเธอก็บอกอีกว่า เธอจะดูไปอีกสัก2 เดือน ถ้าผู้ชายคนนั้นเธอยังพยายามที่จะ ทำเหมือนเดิม หนูก็จะพร้อมที่จะเป็นแฟนกับเขาแล้วผู้ชายคนนั้นก็ยังพยายามอยู่แต่ก็ไม่ได้เหมือนเดิมมากนะเพราะว่ารู้สึกท้อแล้ว และ เป็นเดือนสุดท้ายนะครับที่ ผู้ชายคนนั้นนั้น พยายามกับเธอ แต่เธอก็ไม่ได้ตอบตกลงเพราะว่าหลังจากที่ผู้ชายทะเยอทะยานพยายามมาหลายปีแล้ว แต่เธอไม่ตอบตกลงหลังจาก3 ปี 5 เดือน ผู้ชายคนนั้นก็รู้สึกไม่ไหวแล้วและหายไปจากชีวิตเธอไปเลย และไม่นานนะ เวลาผ่านไป5 เดือนผู้ชายคนนั้นก็ได้แต่งงาน ได้มีครอบครัวกับคนอื่นไปแล้วและเธอก็มานั่งมานอนเสียดายทีหลัง หลังจากเวลาผ่านไป10 ปี ผู้หญิงเธอก็ยังไม่มีครอบครัวมา และผู้ชายคนนั้นได้แต่งงานกับผู้หญิงคนนั้น จงอย่างมีความสุขและ เขาก็มีลูกด้วยกัน2 คน แต่ก็ยังได้เจอกับผู้หญิงเขา และ ถามว่าผู้หญิงเขาเสียดายไหมผู้หญิงเขาบอกเอาไว้ว่าเสียดายมากที่ผู้ชายดีๆคนนั้น ที่หนูนั้นไม่ได้ตอบตกลงกับเขาเป็นแฟน แต่ก็รู้สึกดีนะที่เขามีครอบครัวที่ดี ใช่ครับ หลังจากนั้นเธอก็รู้สึกเสียใจและยังไม่มีครอบครัวจนถึงจนแก่จนเฒ่า ไปยังไงกันบ้างนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆคิดว่า เรื่องเล่าเรื่องนี้ เป็นข้อดีให้กับเพื่อนๆได้บ้างไหม ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ แต่ทุกความรักทุกคนนั้นมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ขนาด นิ้วของมนุษย์ทุกคนนะยังไม่เท่ากัน แต่ความคิดมันก็มีบ้างที่จะกลัวนู่นกลัวนี่นะครับ ถ้าคนไหนที่พยายามจะมาจีบเราหรือ พยายามที่จะทำดีเพื่อเราก็อย่าลืมดูเขาดีๆล่ะครับ จะได้ไม่ต้องมาเสียดายไม่ต้องมาเสียใจกับ ความรักแบบนี้กับพี่เขานะครับ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนอันมีค่าของพี่เขา ที่ อาจจะใช้เวลานานเกินไป แต่ความลับนั้นทุกวันนี้ไม่มีอะไรที่แน่นอนครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ